ครัวเตยหอมสวัสดีครับ อาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ เมนูที่จะนำมาเสนอเพื่อนๆวันนี้ก็คือ หมูทอดน้ำปลาครับ เป็นหมูที่ลูกค้านำมาให้ผมทอดครับน้ำหนักประมาณ 2 โลครับ หมูที่ลูกค้านำมาให้ผมทอดชิ้นค่อนข้างใหญ่ครับ แต่เราตัดไม่ได้เพราะว่าลูกค้าต้องการชิ้นขนาดนี้ ถ้าหมูชิ้นใหญ่มากๆจะมีปัญหาอยู่ 2 จุดครับ คือตอนหมักจะไม่ค่อยเข้าเนื้อและ 2 เวลาทอดจะใช้เวลานานครับ ลูกค้าบอกว่าขอรสชาติเค็มพอดีและออกหวานนิดนึงครับ เราไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ก่อนจะหมักหมูให้เพื่อนๆนำหมูของเราไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับ เสร็จแล้วเรามาเริ่มหมักกันได้เลยครับ อันดับแรกครับน้ำปลาดีครับประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะครับ อันดับที่ 2 ครับชูรส 1 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยรสดี 2 ช้อนโต๊ะครับ และสุดท้ายครับน้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีครับ แล้วหมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ลูกค้าท่านนี้บอกว่าไม่รีบครับ เราเลยใช้เวลาหมักประมาณ 1 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเรารีบก็ครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วครับ พอผ่านไป 1 ชั่วโมงครับ เราไปตั้งกระทะเตรียมทอดได้เลยครับสำหรับมือใหม่ครับ แนะนำให้ใส่หมูลงไปก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยใส่น้ำมันตามลงไปทีหลัง จะได้รู้ปริมาณว่าต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่หมูของเราลงไปได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนก็ได้นะครับสำหรับการทอดช่วงแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดไฟกลางค่อนข้างแรงได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวหมูจะไหม้นะครับ แต่เราต้องคนบ่อยๆนะครับ อย่าให้หมูติดก้นกระทะมิฉะนั้นก็อาจจะไหม้ได้ ทอดหมู 2 กิโลวันนี้ผมใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะเหลือง รับงานมาแบบนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนเลยนะครับว่าช้าแน่นอน และลูกค้าส่วนใหญ่ก็เข้าใจในจุดนี้ครับ เพื่อนๆต้องคอยคนบ่อยๆนะครับ อย่าให้หมูติดก้นกระทะเด็ดขาดมิฉะนั้นหมูของเราอาจจะไหม้และดำได้
อยู่ในความสงบ เราส่งไปน้อยคนเดียวก็80น้อยแม่ บ้าน
ผ่านไปประมาณ 10 นาทีแล้วครับ หมูของเราเริ่มเซ็ตตัวแล้วครับ ตอนนี้คนง่ายๆ สบายๆครับ แต่ก็ยังเปิดไฟแรงไม่ได้นะครับ ทอดต่อไปเรื่อยๆครับ ยังไงลูกค้าก็รอเราอยู่แล้ว เข้าสู่นาทีที่ 25 ครับ สีหมูของเราเริ่มเหลืองสวยชัดเจน ถึงขั้นตอนนี้ห้ามเพื่อนๆเดินไปไหนนะครับ เพราะหมูของเราใกล้จะสุกแล้ว อีกไม่เกิน 5 นาทีก็ตักหมูของเราขึ้นได้เลยครับ ราดหน้า พอหมูของเราสีเหลืองสวยได้ที่แล้วขั้นตอนสุดท้ายครับ นาทีสุดท้ายเราเร่งไฟขึ้นเลยครับ รีดน้ำมันจากหมูของเราออก ตักหมูของเราขึ้นได้เลยครับ รอเสิร์ฟให้ลูกค้าครับ สะเด็ดน้ำมันให้เรียบร้อยครับ พักไว้ให้เย็นแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับ เรียบร้อยครับ หมูทอดน้ำปลาของเราเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วครับ พักไว้ให้เย็นแล้วก็ใส่กล่องให้ลูกค้าได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ พอจะทำตามสูตรนี้ได้ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวเตยหอมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม